กระซิบบอกเล่านำเสนอ Isuzu dragon นะคะ รถยนต์ปี 01 ค่ะ เหมาะสำหรับการเข้าไร่เข้าสวนใช้งานหนักพร้อมลุยนะคะ ทุกท่านคันนี้นะคะ สีน้ำตาลค่ะทุกท่าน ไปตามสภาพนี้เลยนะคะ รถสีภายนอกไม่สวยนะคะ แต่เครื่องยนต์ดีค่ะทุกท่านขับขี่กันได้ เครื่อง 3,000 นะคะ เปลี่ยนเป็นปั้มสายมาเรียบร้อยค่ะทุกท่านกระจกเป็นไฟฟ้าล้อ Max ขอบ 15 นะคะ เกียร์ 4 wheel ค่ะ ดูเกียร์กันอีกรอบนะคะ รถไม่มีชนค่ะทุกท่านเครื่องเกียร์ดีนะคะ พร้อมลุยไปได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ แอร์เย็นค่ะ คันนี้ราคา 89,000 บาท 89,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไปเข้าไร่เข้าสวนขนผลผลิตในไร่ในสวนกันสบายนะคะ ฉีดปุ๋ยฉีดยาก็ไปได้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามค่ะ เรามีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป มี Facebook ผู้ขายด้วยนะคะ แต่เพื่อประโยชน์ของท่าน เน้นติดต่อกันโดยตรงและไปดูด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมข้อมูลเบื้องต้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ